คือซื้อมาแล้วสภาพนี้เลยปะ
ปั๊มบนอิตาลีคู่หน้า
มันกระปุกสวยปะ กระปุกสวยมาก
ใช่แล้วก็นี่คือสี่ pot ซิ่ง
ชุดหลังแม่งสวยสวยจัดอะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่อันนี้
มัน
swing arm ก็
มี S พันสองคันแล้วเราซื้อคันนี้มาอีกคันหนึ่งเนี่ยมันอาการมันเป็นยังไง
ส่วนใหญ่คือผมมองว่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่channel FeenFin นะครับนี่เลยวันนี้พามาดู xmax กับนี่เลยครับคุณเฟิร์ส
สวัสดีครับ
ผมถามนิดนึงคุณมี S พันอยู่แล้วสองคันปะ
ใช่ครับตัวใหม่กับตัวเก่า
เออ คุณมี S พันสองคันทั้งตัวใหม่ตัวเก่าทำไมคุณมาซื้อ xmax คันนี้อีกเนี่ย
เออส่วนตัวเลยนะชอบไฟท้าย
ชอบไป
คือเวลาจอดไฟแดงหรือเห็นตั้งแต่แม่งออกแรกๆแล้ว ไฟท้ายแม่งสวยเอกลักษณ์คือตัวพันแม่งไม่ได้แดกเรื่องความสวยของตัวท้าย
คือคุณจะบอกว่าคุณเสียตังค์ซื้อรถมาอีก คันนี้เท่าไหร่เนี่ยซื้อมาอะไร
รวมๆเกือบตอนนี้ก็รวมๆเกือบ200,000ละประมาณ200,000ได้ละประมาณ
ซื้อมาคุณเสียตังค์อีก200,000 บาทเพราะไฟท้ายอย่างเดียวเนี่ยนะ
ความนั่งสบายด้วย
อ๋อนั่งสบายนั่งสบาย
ใช่แล้วก็เก็บถุงยางได้เยอะเอ้ยไม่ใช่เก็บของได้เยอะ
เฮ้ย คือซื้อมาแล้วสภาพนี้เลยปะ
คือด้วยความที่เรา รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเขา ขายเพราะว่าเมีย ขี่ไม่ได้แล้วก็บังคับขาย และบวกกับเขาไปซื้อฮาร์เลย์มาใหม่ด้วย
อืม อ
เขาก็เลืยเลิกขี่
ม
xmax ประมาณนั้น
อ๋อเขาก็เลยขายคันนี้ต่อมาอีกทีนึง
ใช่เขาก็เลยขายคันนี้ต่อเราซึ่งเราก็ได้จังหวะแบบเฮ้ยโอเคไม่แพงแล้ว เรามองว่ามันคุ้มค่าก็เลยเอาแล้วแต่งแบบว่า สไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
ประมาณนั้น
อืมแต่สไตล์โดนใจนะสีนี่เป็นสีแบบนี้เลยนะเขาเรียกอะไรนะ
ถามว่าโดนใจแต่แรกไหม xmax จริงๆชอบสีเหลือง
อืม
แต่สีเหลืองคือข้อเสียของสีเหลืองคือมันจะเป็นสีปีเก่าสีปีแรกๆปี2017
อ๋อเหรอเอออันนี้ไม่รู้เลยอันนี้
ใช่แต่อันนี้คือสีเทานี่คือมันเป็นสีของปีนี้เลย2021
โอเคโอเคนี่ซื้อรถเสร็จเขาแถมหมวกมาให้ด้วยเหรอ
ไม่นี่หมวกจาก S พันที่เราขี่ประจำอยู่แล้ว
<laughs> หมวกโชเอ <laughs> โอเคโอเค
อันนี้หมวกที่เราใช้ประจำอยู่แล้ว
เออเฮ้ยสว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 ยไหนมันเดี๋ยวมาลองไล่ของแต่งกันหน่อย
คือหลักๆเลยก็ ปั๊มบนอิตาลีคู่หน้า
นี่เลยปั๊มบนอิตาลี
ใช่อิตาลีคู่หน้าสายถัก
เดี๋ยวนะปั๊มบนอิตาลีอ๋อมันรถมันไม่มีคลัตช์เออตอนแรก
ใช่ไม่มีคลัตช์จะเป็นปั๊มน้ำมันทั้งสองฝั่ง
กูไปชินรถคลัตช์กำลังจะถามเลยว่าเบรกกับคลัตช์มาพร้อมกันเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ก็คืออิตาลีสองฝั่งแล้วก็สายเอิญ
อืม
บนล่าง
อืม
กระปุกแล้วก็ฝา
มันกระปุกสวยว่ะ กระปุกสวยมาก
ใช่แล้วก็นี่คือเป็นของยี่ห้อถ้าจะไม่ผิดของอะไรนะโทน่าสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วก็ หน้าปัดไมค์ก็ทำมาใหม่
นี่ชุดไอ้ก้านเบรกสองอันแล้วก็ปั๊มบนนี่กี่บาทแล้วเนี่ยกับสายถัก
อันเนี้ยคือเฉพาะปั๊มเนี่ยปกติมือหนึ่งจะอยู่ประมาณ9,000 9,000กว่าบาทต่อข้าง
อืม ข้างละ
ข้างละใช่ข้างนี้ก็ต้องมีประมาณรวมแล้วต้องมีประมาณ20,000เป็นอย่างต่ำ
อ่า อืม20,000
โดยประมาณ
โอเค
ล้อ
ล้อเออนี่ล้อนี่น่าสนใจไม่ใช่ล้อเดิม
ใช่ เป็นล้อฟอร์ด
ล้อฟอร์ด
ใช่ยี่ห้อมอส มอส7ก้าน
มอสนี่คือยี่ห้อมันใช่ไหม
ใช่ยี่ห้อมันเลย7ก้านรัดด้วยยาง
โอเค
Battlax ยางก็ประมาณ 5,000 4,900 5,000 แค่ยางอย่างเดียว
ไอ ยางแบทแลด แบทแลดอ๋อนี่มา
ใช่ มันเป็นคู่แข่งกับ Pirelli
อ๋อเหรอ
ใช่ยางคู่แข่งกับสายฟ้า
โห Bridgestone นี่ Battlax Bridgestone Battlax นี่คู่แข่ง Pirelli เลยเหรอ
ใช่ XMAX จะฮิตใช่ xmax จะฮิตมาก
อ๋อเหรอโอ้โหพอดีไม่ใช่คนเล่นรถออโต้ไม่รู้เลย
เออใช่ก็อ่ะล้อเบิกใหม่ก็จะตกอยู่ประมาณ30,000ปลายๆ เฉพาะล้ออย่างเดียวรวมยัดยางก็ตกประมาณ40,000ต้น
อืม โหยางคู่เท่าไหร่วะเนี่ย
ๆยางคู่ประมาณ 4,900 5,000
คู่ละ
คู่ละ
โอ้โหก็ราคา
ตกข้าง 2,500ประมาณนั้น
ก็พอๆกับยางเดิมบิ๊กไบค์เลยนะ
ใช่โดยประมาณ
โอ้แพงแพงเอาเรื่องอยู่นะ
ใช่แล้วก็จาน ซันสตาร์ที่เหมือนที่เขาเรียกกันในไว้ว่าจาน footing พอเวลาเบรกมันจะห้อยตัวได้เหมือนใช้ในสนามอ่ะ
อ๋อ จาน footing
คือมันจะอย่างเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เหมือนกับว่า
อ๋อคือมันจะก็แก๊กได้
มันสามารถเบรกในโค้งได้เบรกในโค้งได้เพิ่มระยะ
อืม มัน
อันนี้ประมาณมือหนึ่งก็อยู่ประมาณ 9,000 นะประมาณนี้
จานอย่างเดียว9,000
จานอย่างเดียว 9,000 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สี่ pot ซิ่ง สี่ pot ซิ่งตัวเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณ14,000
อืม
15,000
เท่าไหร่นะ
ประมาณ14,000 15,000
ประมาณ14,000 15,000
ใช่
นี่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย20,000เท่าไหร่แล้วสามสี่ห้าประมาณ50,000แล้ว
ก็20,000ปั๊มแล้วก็ล้อประมาณ40,000อันนี้ก็มาอีก10,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็รัดลูกน็อตไทเทเนียมลูกวาล์วปลดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นน็อตก็มา2-3 พัน อันนั้นก็นี่คือไล่น็อตนักคมทั้งคันอยู่แล้วด้วย
โอ้ อืม
ประมาณนั้น
อ๋อน็อตทั้งคันนี่คือไม่ใช่น็อตเดิมมันเหรอ
ไม่ใช่น็อตเดิมนี่น็อตเลสหมดทั้งคัน
น็อตเดิมมันเป็นยังไงวะ
น็อตเดิมจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ
อ๋อนี่อ๋อเออ
ไม่มีเลยเพราะนี่ไล่มาหมดแล้ว
เออน็อตเดิมมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยประมาณน็อตนี้
ใช่ประมาณนี้ไม่ได้เป็นหัวเงาไม่ได้เป็นนี้ที่เขาฮิตกันของ
เออ
xmax ก็เป็นน็อตนาคม
โอ้โห
ใช่แต่เรามาใส่น็อตไทเทเนียมที่ปั๊มเองต่างหาก
โอ้โหเล่นกระทั่งน็อต แหมยอมใจเขาจริง
ใช่ใช่ แล้วก็ O-ring ตรงรุ่น
ๆอืม
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณหมื่นปลายๆยี่ห้อ7
โอลิน คู่หรือก้าน
คู่740รุ่น740
คู่ละหมื่น
YA 740
คู่ละหมื่นกว่าบาท
ใช่ประมาณ18,000 19,000คู่หนึ่ง
อือหือ
ประมาณนั้นขาตั้งเราก็เปลี่ยนเป็นของสแตนเลสหมดของเดิมถอดออก
เออ เออขาตั้งอันนี้เห็นชัดว่ามันไม่ใช่ของเดิม
ใช่เดี่ยวกับขาตั้งคู่ก็เปลี่ยนหมดทั้งคู่
อืม
แต่ลืมไปคือโช้คหน้านี่คือโหลด 2.5 ด้วย โหลดลง
คือ
2.5 นิ้ว
อ๋อแต่ก็ยัง
เพื่อให้มันขี่ง่ายขึ้น
แต่ยังเป็นโช้คเดิมปะ
โช้คเดิมอยู่เพื่อให้มันขี่ง่ายขึ้น
อ๋อยังเป็นโช้คเดิมอยู่ แต่กดหน้าลงมานิดนึง
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
part คาร์บอนก็จะเป็นรอบคันเลยจะอยู่จุดนี้จุดนี้
คาร์บอนนี่คือทั้งคันแล้วใช่ป่ะไม่มีจุดไหนที่ใส่ได้อีกแล้วใช่ป่ะ
อ่า มันมีแต่คือ อาจจะเป็นพวกแบบนิดหน่อยครับนิดหน่อยแค่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแค่นั้นที่เราไม่ได้ใส่นอกนั้นคือทั้งคันหมดแล้ว
อืม นี่เลย
แต่งยันบางโคลนหลังบางโคลนหลังก็ใส่คาร์บอน
บางคนหลังก็คาร์บอนเหรอ
ใช่เพราะของเดิมไม่มีบังโคลนมาให้ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
ไม่แน่ไม่ชัวร์ว่าของเดิมมีไหมแต่อันนี้เป็นทางบางโคลนแต่งเกลียวคาร์บอนมาให้
อ่า
ก็คือ part คาร์บอนเนี่ยจะเป็นของ AR คาร์บอนทั้งคัน
คือเจ้าเดียวเลย JR Carbon
เจ้า เดียวใช่ทั้งคัน
ทั้งคันนะครับ
ใช่แล้วก็เนี่ยจะมีพวก
ทั้งคัน
สายถักสายอะไร
อืม
ปั๊มน้ำก็คือของซักโก้ที่เขาชอบมาเปลี่ยนสายถักน้ำมันไอ หม้อน้ำกันอะไรอย่างนี้
อืมเออ
แล้วก็นี่ก็เป็นท่อ
เออท่อเนี่ยจะถามอยู่มันท่ออะไรวะไม่เคยเห็นเลย
เป็นคนที่เขาฮิต xmax กันก็จะเป็นท่ออะตอม ที่เขาฮิตกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันหมื่นปลายๆเหมือนกัน
อ๋อเหรอ หมื่นกว่าบาทนี่ฟูป่ะหรือว่าปลายอย่างเดียว
ฟูมาเลยยันคอมาเลย
อือหือ
ไทเทเนียมแท้
โหนี่ชุดหลังแม่งสวยสวยจัดอะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่อันนี้
มัน
swing arm ก็ ของเดิมไปแบริ่ง เป็นแบริ่งมาแล้วก็เราก็ไล่น็อตปกติทั้งคันอยู่แล้ว
โอ้ swing arm สวยมาก
ใช่แล้วก็นี่ครับ
ปั๊ม
ด้วง
หลังปั๊มด้วง
แบมโบด้วงอันนี้ก็หมื่นกลางๆประมาณหมื่นกลางๆ
อ่า อันนี้ราคาก็อันนี้ตัวใช่ตัวเดียวกับที่พวกบิ๊กไบค์ใช้เลยอะ
ใช่อันนี้คือส่วนใหญ่ S1000 หรือรุ่นไหนก็จะใส่กันเพราะว่ามัน
อ่าปั๊มด้วง
ไม่ถึงกับสุดแต่ระดับแพงระดับหนึ่ง
อืม
ใช่
ชอบ swing arm หลังมากเลยอะ swing arm หลังแบบอย่างสวยอะ
ก็คือประมาณนั้นแล้วก็ไล่น็อตทั้งคันโดยประมาณ คือรวมๆแล้วของแต่งถ้าเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่อะ
เบ็ดเสร็จ
part คาร์บอนก็หลายหมื่น
อ๋อ
เลยไม่รวมพวกแบบจุกจิกที่แบบว่าเราโหลดมาทำไฟสปอตไลท์ทำไฟ daylight ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เลยซื้อแบบแต่งมาเลยทีเดียวจบ
ใช่
คุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่ ประมาณนั้นคือขายต่อไม่เจ็บตัวอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่า part คาร์บอนเขาแทบทุกจุดจริงๆ
อืม ตอนนี้คือลาออกจากยามาฮ่าไปอยู่ BMW แล้วใช่ไหม
อ๋อใช่คือ ไม่ขี่ยามาฮ่ามานานแล้วจน มาจับ xmax เฉยๆ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ขี่แต่ S1000 ใช่ปะล่ะ
อืมก็เลยเอา BM ตา BM มาติดหน่อย
ชอบไงชอบก็เลยมองให้มันดูแบบมีอะไรหน่อย
เออ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ข้างหลังนี่สวยจริงคือ เดี๋ยวไปแทรกฟุตขึ้นมาคือมันเหมือนมีลูกตานะแล้วก็เป็นปากคน
ใช่แล้วเราก็ไปใส่คิ้วกันนิดหน่อย
เออแล้วก็มีคิ้ว
เทคเจอร์นิดนึง ประมาณนั้นเพื่อดูอะไรจริงก็มาโล่งๆแล้วก็มาติดอะไรเองอะไรเองนิดๆหน่อยๆ
อืม สุดจีบอกเลยสุดจีคันนี้สุดจริง สุดจริง
S1000 ยังไม่มีปั๊มหลังใส่เลยนะ
อ๋อไอ้พันที่ขับอยู่
ยังไม่ได้ใส่ปั๊มหลังเลยนี่ยังใส่แล้ว
ทั้งสองคันก็ไม่มีปั๊มหลัง
ยังไม่ได้ใส่เลย
เป็นไงล่ะ
อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว
เป็นไงล่ะเฮ้ยแต่คุ้มจริงๆคือซื้อมาวันหนึ่ง
ใช่ถ้าเรามานั่งโมเองทำอะไรเองเราเพราะมือหนึ่งอะ เดิมๆจากศูนย์เลย 171,000
170,000 อืม
แล้วถ้าเรามาแต่งเองอีก ก็คำนวณเอาว่าเราจะโดนเท่าไหร่ อันนี้เรายังไม่เราแค่คำนวณของแต่งแต่เรายังไม่คำนวณว่าค่าช่างค่าเสียเวลาค่าขับรถไปใส่แต่ละที่
อืม
ค่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีค่าพวกนั้นอีกเข้ามาอีก
อืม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  บางคนเวลาแต่งรถอ่ะเขาไม่ค่อยคิดค่าเสียเวลาจริงๆค่าเสียเวลามันคือต้นทุนนะ
ก็ไม่ส่วนใหญ่คือถ้าคนมีตังค์อะ ไปร้านเดียวจบทุกอย่าง
อืม
แต่ถ้าคนแบบค่อยๆเก็บทีละชิ้นทีละชิ้น
เอ่อ
หรือไปใส่เองอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องวิ่งหา
บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบปรับปรับทันทีมันอาจจะเสียหลายต่อหน่อย
อืม อืมอืม
นึกออกไหม เอาบางคนใส่เองเป็น
อืม
ก็จบหน่อยใส่เองเป็นก็ไม่ต้องเสียค่าช่างอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ประมาณนั้น
ก็ประมาณนี้เฮ้ยแต่สะดุดตามากสะดุดตาตั้งแต่เห็นทีแรกก็สะดุดตาล้อกับสวิงอาร์มสะดุดตามาก
คือคนก็ดูไม่เป็นหรอกบางคนก็ดูไม่เป็นถ้าเอ้ยล้อเดิมหรือเปล่าแต่ล้อเดิมมันจะมี ห้าก้านแต่ห้าก้านจะมีก้านแยก
อืมอืม
ส่วนใหญ่คนจะไปตัดก้านกัน
อืม
คือถ้าไปตัดก้านเนี่ยมันก็จะมีประมาณห้าก้านเท่านั้น
อ่า
ล้อ xmax มันจะมีแต่งอยู่ประมาณ3-4 เจ้า
อืม
ยี่ห้อ MK Over MK Moss อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นยี่ห้อ
อืมสวยงามสวยงาม
ไม่มันแต่งเกินแบบกลืนกลืนกันไงไม่ได้มีทางใดทางหนึ่งโดดไปสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น เน้นเรียบๆเพราะสติ๊กเกอร์ไม่ค่อยติด
เน้นเรียบเรียบ
ใช่
ไหนสรุปให้คนดูอีกทีทำไมมีS1000สองคันแล้วเราซื้อคันนี้มาอีกคันหนึ่งเนี่ยมันอาการมันเป็นยังไง
ส่วนใหญ่คือผมมองว่าชอบ ไม่ชอบไม่ซื้อนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าแต่ละปีเนี่ยถ้าเราต่อประกันชั้นหนึ่งด้วยต่อพรบด้วย maintenance เรื่องเติมน้ำมันเครื่อง อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละปีเราหมดเยอะอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าไม่ชอบจริงๆ motorcycle ก็ไม่ควรที่จะมีหลายๆคันเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อืม คำนี้คำเดียวจบเลยที่ซื้อมาเพราะชอบ
ชอบ
อืม
เท่านั้นแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันที่มองว่าโอเคมันคุ้มค่าที่เราจะเสียเงินถ้าคนอื่นไม่ชอบก็จะมองว่าแพง
ชอบเท่านั้น อ่า
มองว่าไร้ประโยชน์แต่ถ้าเราชอบอะไรแล้วเรามองว่าไม่เดือดร้อนใครซื้อ
อืม
พอใจด้วยตัวเองก็จบครับประมาณนั้น
จบ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับพี่เฟิร์สไม่เรียกไม่ถูกแล้วตอนแรกเรียกเฟิร์ส S1000ตอนนี้เป็น
XMAX บ้าง XMAX บ้าง
เป็นเฟิร์ส
S1000 ก็จอดคลุมผ้าอย่างเดียวเลยครับ
XMAX เดี๋ยวว่างๆเอาอีหนูแดงมาถ่ายมั่งยังไม่เคยถ่ายเลย
ได้ได้หนูแดงก็ตอนนี้ก็แต่งไปเยอะอยู่หลายชิ้นอยู่
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
อืม
ไล่พวกคาร์บอนไปบ้าง ใส่วงใส่วิงข้างบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าโอ้ว้าวอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นคันปีเก่าอยู่ดี
โอเค อืม อืมอืม
ปีเก่าเราก็แต่งไประดับเกือบจะเต็มแล้วเหมือนกัน
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่เฟิร์ส
ใช่
xmax อ่ะฮะ อย่างหล่อบอกเลยอย่างหล่อก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้ง Facebook พี่เฟิร์สเอาไว้นะครับเผื่อใครอยากไปตามได้นะคนนี้เขามีรูปเด็ดๆเสมอว่าคนถ่ายรูปให้เขาหน้าตาดี
ได้ แน่นอน มันไม่ค่อยมีเวลาหรอกพี่
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับลาด้วยพี่เฟิร์ส
สวัสดีครับ